สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็ ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญ เลขสวยกันบ้าง รุ่นมงคลเศรษฐีหรือว่ารุ่นเสือเผ่นนะครับ เป็นเหรียญที่ สวยงามนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ เหรียญเสือเผ่นรุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มาชมเลขสวยๆกันนะครับ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ เลขสวยก็คือเลขโค้ดสวยนะครับ วันนี้เราจะใส่กรอบไว้นะครับ คันหน้าพระไว้ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางเหรียญอาจจะส่องแล้วจะไม่ค่อยเนียนตาสักเท่าไหร่ เห็นไม่ชัดเท่าไหร่เหรียญแรก เป็นเนื้อทองแดง นะครับ ทองแดง ลงยา ทองแดงรมดำนะครับ ลงยาขาวนะครับ แล้วก็ หน้ากากทองทิพย์นะครับ ด้านหลัง นะครับดอเด็กนะครับ ดอเด็กคือทองแดงนะครับ เราจะมาดูด้านหลังนะครับ เพราะว่าจุด หลายท่านคงจะเห็นเรา พารับชมหลายเหรียญแล้วนะครับอันนี้หนุมานสวยๆอย่างนี้นะครับ เหรียญนี้ครับเพื่อนๆ เหรียญสวยๆอย่างนี้ครับ เลข99นะครับ ขออภัย นะครับ เลขสวยมากครับ99เหรียญนี้นะครับ1เหรียญนะครับ เป็นอีก1เหรียญที่สวยงามนะครับ เก็บท่านใดที่ ชอบเก็บสะสมนะครับ นิยมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์เรานะครับ ก็ เล่นหาได้สบายนะครับ เพราะว่าของเรา เหรียญแท้ทุกเหรียญนะครับ อันนี้อีก1เหรียญนะครับ ขออนุญาตนะครับ ดูก่อนว่าเป็นเหรียญเนื้ออะไร โอเค เนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ สวยๆ คมๆแบบนี้นะครับ เหรียญนี้มาพร้อมกล่องด้วยนะครับ อันนี้เราใส่กรอบไว้นะครับ เมื่อกี้99แล้วนะครับ ดูอีกเหรียญนะครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ88นะครับ เลขสวยครับ เลขสวย ใครที่ชอบเหรียญสวยไม่พอนะครับ แล้วก็เลขสวยนี่ก็ลองดูได้ครับ นะครับ ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เสือเผ่น สวยจริงครับ ลงยาจีวรด้วยนะ มาครับ อีกเหรียญ อันนี้เนื้ออะไรเอ่ย ทอทงเนื้อทองประทานครับ ทองประทานนะครับ คล้ายๆทองทิพย์อะครับ เนื้อนี้ ดูเลขก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตอง4ครับ4 4 4ครับ ตอง4สวยๆแบบนี้นะครับ เลขสวยครับ มงคลเศรษฐีนะครับเหรียญมงคลเศรษฐี หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนหรือว่าเหรียญเสือเผ่นนั่นเองนะครับ เนื้อทองประทานนะครับ หน้ากากน่าจะเป็นชนวนลุงนะครับสวยมาก พร้อมใช้งานขึ้นคอได้เลยส่วนเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้จำได้ว่าเลขไม่ได้สวยมากมายนะครับแต่ก็ อยู่ในกลุ่มเลขสวย อ๋อนอหนูนะครับเพื่อนๆครับ นะครับนวะนะครับอ๋อเนื้อนวะ เลขอะไรเอ่ยนะครับไม่ได้ส่องนานแล้ว อ๋อเลข78ครับอ๋อแต่เป็นเนื้อนวะนะครับสวย นวะลงยาจีวร นะครับ หน้ากากเงินลงยาจีวร โอ้ยสวยมาก นะครับเหรียญมงคลเศรษฐีนะครับสวยๆทุกเหรียญแบบนี้นะครับ มีที่เรานะครับท่าน ที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจอยากดูเพิ่มเติมนะครับอยากศึกษารายละเอียด แอดไลน์เข้ามาเลยครับไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับแอดพระดีนะครับมีแอดด้านหน้านะครับ ครับลอง ทักทายกันเข้ามาเพิ่มเพื่อนเรานะครับเราจะมีข้อมูลข่าวสารแจ้งในไลน์นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตาม ช่องเราให้ด้วยนะครับ ท่านที่กดแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ